สัมปวายุเตยยัมมังไทร์เมตตาภิโมกข์เตยยัมมังจาตเตยวายเจโนตินติเมย์เมรเซอมาตตาภิโมกข์ตาเมตุบวานตาเมตุบวานตาวายเมโมกข์ตุบวานไม่เป็นกามายานะโยยัตบว The fraud เจรจด่านบที่สีชายจากนั้นขอได้เจอาคุณเกิดชายวันคุณอรบาลีเพชอมพันธ์คุณเฉียวมี๊ตารีค่ะทุ่เจรับคุณไาพูดที่สบงครับคุณอัมพรเป็นตันคุณโตวันคุณูนา จาแต่ really, ้นเธยก็ตรวจโทรที่ไทยพบริบาล Gracias. Ah, Thank right. 吧 <Yeah. S 2>、yeah. la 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 สังขังวันธามีมรณะภาวะปะตังสังฟังวันธามีขอท่านใดชอบหนิงอะไรครับ Guys, bỏ qua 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 bỏ ông ơi, nó tăng phê cháu. non, chưa, chưa bảy mươi bảy ngàn nữa rồi. Ta, đó, không có. Đó, không có. Không có. Không, bảo. không, bảo không

นี่ก็ถาวมุ่งมาแล้วถ้าฝนมาตกนะฝนตกก็สวยแบ้น่ะช้วยต้องผนะูงกชว,นะวยป๊บอ่ะนี่ไปละเกินหัวอ่ะม